นะครับวันนี้ก็ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับชอวุฒิวัฒน์รณพีเชยคำดีเกียรติศักดิ์นันทวิเชียริศนะครับด้านกลางมีธนพัฒน์แววประชาจักรีปันคำครับอดิศักดิ์แสนสมเอียดนะครับ ธนชัยนาถธนกุลนะครับนิราชบุงาด้านกลางมีวันเฉลิมยิ่งยงปนวัฒน์นิสังรบ
ก็เอาละครับนับถอยหลังครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ประเดิมเล่นที่ราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับ เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนนะครับมาในชุดสีแดง ไม่เข้าใจกันครับปัญญวัฒน์แล้วเก็บตกบอลข้างหน้าได้ครับอเล็กซ์เมอร์มอสเมอร์มอสเปิดให้กับวรวุฒิวรวุฒิย้อนกลับมาโซมินกุ๊กยิงไม่เข้าครับโอ้โห โล่งๆแล้วครับหลุดออกนอกกรอบไปเอง
โอ้โหเลือกเสาแรกครับทางโซมินกุ๊กแต่ว่าฟากไป ที่วรวุฒิ ตบกลับมานะครับให้โซมินกุ๊กเลือกยิงแล้วแต่ว่าโอ้โห
โซมินกุ๊ก วนเอาตัวรอดมาก่อนครับขวางมา เติมขึ้นมาแล้วครับอดิศักดิ์ อดิศักดิ์เปิดเข้าไปแล้วยิงโอ้โห พลาดไปเองครับเจ้าจ่อแล้ววรวุฒิโอ้แต่ดูแล้วแล้วกวาดเอาเลยครับหลบได้สวยด้วยโซมินกุ๊ก บอลยังอยู่ที่การตะพงเข้าในแล้วลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับทำเข้าประตูตัวเองครับนครศรียูไนเต็ดครับนิราชบุงาโอ้โหคือลูกนี้นี่โดนกดดันแล้วก็เคลียร์พลาดไปเองครับ
โอ้จังหวะเปิดของ
โอ้โหแต่ยังดีครับจ่ายมาแต่สุดท้ายเมอร์มอสเอาเลยครับขโมยบอลมาได้อเล็กซ์เมอร์มอสข้างในมีเติมจ่ายมาการตะพงยิงเข้าไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับโอ้โหจากความผิดพลาด ของนครศรีครับแล้วคมกิบเลยครับบอลกลับมาครับรณยศ ตวัดต่อเข้ากลางมากฤษดาแทงทะลุช่องเอาเลยครับหลุดเข้าไปจ่อๆยิงได้ประตูแล้วครับเอาเลยครับหนึ่งประตูต่อสองครับ ไล่มาแล้วครับนครศรียูไนเต็ดครับปัญญวัฒน์นิสังรำครับ
จังหวะหลุดเข้าไปจิ้มจังหวะนี้ครับ ได้ประตูไล่มา
โซมินกุ๊กมองแล้วหาเมอร์มอสดวลกับนิราชอเล็กซ์เมอร์มอสซัดชนเสาโอ้โหแล้วเปิดยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ บอลข้ามเส้นไปแล้วครับ บอลข้ามเส้นไปแล้วครับผู้ผู้ตัดสินนี่โอ้ตีธงมา
แล้วดู
อ้าวบอลหลุดไปครับลูกนี้แล้วยิงโดนสกัดยังเข้าไปเลยครับวรวุฒิน้อยศรีครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโอ้โหหนีห่างออกไปอีกแล้ว
โอ้โหดาวรุ่งคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ
ริวสุเกะ มองแล้วเปิดโด่งมงชนเสาไม่เข้าครับโอ้โหปัญญวัฒน์ครับโอกาสทองของนครศรีครับยังไม่ได้ประตูที่สองครับ
ดูครับเรียวสุเกะหยอดขึ้นมาปยวัฒน์มงเช็ดแล้วโอ้โหน่าจะหายไปแล้วครับแต่ชนเสาแล้ว ซ้ำไม่ได้ด้วยครับนันทวัฒน์ดูครับชนเสาแล้วไม่กระดอนอีก
ภูมินิวัฒน์ครับเปิดยาวขึ้นมาเลย ยางมงกันอยู่ครับวันเฉลิม อืมแล้ววันเฉลิมมีใบเหลืองอยู่แล้วนะครับ
อืม
นั่นแหละครับโอ้โห
โอ้โห
โดนไล่ออกครับเหลือสิบคนครับนครศรียูไนเต็ด
ดูครับบัญเฉลิม โอ้โห
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ต้องมีใบเหลืองก่อนครับอันนี้คือโอ้โหไล่ออกได้เลยครับแบบนี้
เอา เช็คไม่ได้อีกทีครับเพื่อความชัวร์
อ่ะไปก็มี วี อาร์ ให้เช็คแล้วนะครับก็ไปใช้ วี อาร์ ครับดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะผู้ตัดสิน
อืม ดูครับ บัญเฉลิม กับจักรี คนซ้ายนะครับบัญเฉลิม อืม โอ้โห <laughs> ความจริงไม่ต้องเช็คก็ได้ครับแม่ มันก็ค่อนข้างชัดครับ
โอ้ คือเจตนานี่ยกขาเปิดปุ่มมาแบบนี้ก็
อืม
คืออาจจะเปลี่ยนเพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นเหลืองสองนะครับ
อืม
เพราะว่า จังหวะแรกเราอาจจะยังไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ว่าไงครับผู้ตัดสิน
อืม อ้าว
อืม
ก็เป็นอ่าโอเคเข้าใจได้ครับ
อ่าไปที่เมอร์มอสอเล็กซ์เมอร์มอสมีพื้นที่ครับเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ผ่านแหวกเข้ามาแล้วซัดเรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งครับอเล็กซ์เมอร์มอส
โอ้โหเลือกยิงเองครับเมอร์มอสแล้วก็ เข้าประตูไปครับแม่ปัดแล้วมันปัดไม่ออกครับอนุสิทธิ์ ประตูที่ห้าของเชียงใหม่ครับจากอเล็กซ์เมอร์มอส
บอกเลยว่าตอนนี้ไม่น่าเสียแค่ห้าประตูนะครับอาจจะมากกว่านั้นครับธนชัยนี่ช่วยไว้แล้วหลายหลายครั้งแล้วมาอีกแล้วครับทะลุช่องหลุดเดียวมาแล้วซัด ไม่มีปัญหาครับโอ้แต่ล้ำหน้าอยู่ดีครับแม่แม่ยิงเข้าไปแล้วหลายคนแต่ว่าเนี่ยแหละครับล้ำหน้าอีกแล้ว
ณัฐวุฒินะครับตัวสำรองที่ลงมาเบนจามิน บอลออกหลังไป
เอาละครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันในวันนี้ไปเลยครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะนครวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราทั้งสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ใน